สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะผัดแตง ใส่กุ้งค่ะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ ก็มีแตงหั่นให้เป็นชิ้นๆพอคำ แล้วก็กุ้งก็แกะให้เรียบร้อยล้างให้สะอาด ต่อจากนั้น ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกแดงลงไป แล้วก็ใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ ใส่ไข่ลงไปเจียวให้แบบเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย ให้สุกก่อน แล้วก็ถึงจะใส่ กุ้งกับแตงกวา แล้วพร้อมเครื่องปรุงเลยค่ะ ปรุงด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทย ผงชูรส แล้วก็ใส่ลงไปพร้อมกัน แล้วก็ผัดให้สุก พอผัดสุกแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลย นี่ค่ะ แตงก็จะกรอบๆ ใส่น้ำตาลลงไปใหม่ลืม ใส่น้ำตาล เนี่ยพอผัดเสร็จแล้วก็ ไม่ต้องผัดนาน กรอบๆก็ตักเสิร์ฟได้เลย อร่อย กินกับน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาแมงดา นี่นะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แตงผัดกุ้งใส่ไข่เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ